Story เรื่องเล่า จุดเปลี่ยนแห่งอยุธยา วันที่ข้าพเจ้าสละราชสมบัติ เรื่องเล่าจากพระเจ้าปราสาททอง สมเด็จพระเจ้าปราสาททองหรือสมเด็จพระสันเพชรที่ 5 เป็นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยารัชกาลที่ 24 และทรงเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปราสาททองราชวงศ์ที่ 4 แห่งอาณาจักรอยุธยา รุ่งอรุณแห่งความทรงจำ ข้าพเจ้านั่งอยู่ท่ามกลางความสงบของวัดพระศรีสรรเพชญ์ในยามเช้าตรู่ เสียงสวดมนต์ของพระภิกษุสงฆ์ดังก้องกังวานไปทั่วพระนคร แสงอรุณส่องประกายระยิบระยับบนยอดพระปรางทองคำ ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเคยเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้ทั้งหมด แต่วันนี้ข้าพเจ้าเป็นเพียงภิกษุธรรมดาคนหนึ่ง ห่มจีวรสีเหลืองที่ซีดจาง มันผ่านไป10 ปีแล้ว นับแต่วันที่ข้าพเจ้าตัดสินใจสละราชสมบัติ การตัดสินใจครั้งนั้น มันคือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้า และอาจเป็นจุดเปลี่ยนของกรุงศรีอยุธยาด้วยเช่นกัน ข้าพเจ้ายังจำได้ดีวันที่ข้าพเจ้าครองราชย์ พระราชวังเต็มไปด้วยข้าราชบริพารนับพัน เสียงดนตรีปี่พาทย์ เสียงหัวเราะและการเฉลิมฉลอง ข้าพเจ้านั่งบนพระที่นั่งอันสูงส่ง สวมพระมหาพิชัยมงกุฎทองคำประดับแก้วมณี แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความหรูหรานั้น มันหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าพระมหาพิชัยมงกุฎที่ข้าพเจ้าสวมทุกครั้งที่มีพิธี พุทธศักราช 2199 ปีที่ข้าพเจ้าขึ้นครองราชย์ กรุงศรีอยุธยาของเรากำลังเผชิญกับความวุ่นวายภายใน ข้าราชการคอร์รัปชันขุนนางแย่งชิงอำนาจ ราษฎรทุกข์ยาก และที่สำคัญ ข้าพเจ้าไม่ได้มาจากราชวงศ์โดยตรง ข้าพเจ้าคือโอรสของเจ้าพระยากลาโหมกรมพระกลาโหม พ่อของข้าพเจ้าออกยาศรีธรรมาธิราช ซึ่งเป็นภาดาของพระราชชนนีในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม และข้าพเจ้าได้ขึ้นสู่ตำแหน่งนี้ด้วยความสามารถและการสนับสนุนจากขุนนางบางกลุ่ม ข้าพเจ้าพยายามเป็นกษัตริย์ที่ดี ข้าพเจ้าปฏิรูประบบราชการลดภาระภาษีให้ราษฎร สร้างวัดวาอาราม และที่สำคัญ ข้าพเจ้าพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับต่างประเทศ ข้าพเจ้าส่งทูตไปยังเนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น และแม้แต่ราชสำนักโมกุล ข้าพเจ้าเปิดท่าเรือให้ชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายมากขึ้น เพราะข้าพเจ้าเข้าใจดีว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงและอยุธยาต้องปรับตัว แต่อำนาจมันก็คือพิษร้าย ข้าพเจ้าเริ่มระแวงใจกลัวว่าจะมีคนทรยศกลัวว่าจะถูกลอบปลงพระชนม์เหมือนกษัตริย์หลายพระองค์ก่อนหน้านี้ ข้าพเจ้าจึงต้องปลดขุนนางที่อาจเป็นภัยคุกคาม ต้องจับตาดูทุกคนแม้แต่พระราชวงศ์เอง ในคืนที่ข้าพเจ้านอนไม่หลับข้าพเจ้ามักนั่งมองดวงจันทร์ผ่านหน้าต่างพระที่นั่ง และถามตัวเองว่า นี่คือชีวิตที่ข้าพเจ้าต้องการจริงหรือ วันหนึ่งข้าพเจ้าเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดใหญ่แห่งหนึ่ง ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังฟังพระสงฆ์แสดงธรรม คำหนึ่งได้ทิ่มแทงเข้าสู่หัวใจของข้าพเจ้า อนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง พระเถระท่านผู้เฒ่าแก่ได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าที่ทรงสละราชสมบัติเพื่อแสวงหาความจริง ทรงทิ้งพระราชวัง ทรงทิ้งพระนางยโสธรา ทรงทิ้งพระราชบุตรเพื่อออกผนวช ในขณะนั้นบางสิ่งในจิตใจของข้าพเจ้าได้สั่นสะเทือน เราอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวเท่านั้น อำนาจทรัพย์สมบัติยศศักดิ์ทุกอย่างจะต้องจากไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะอยู่กับเราไปชั่วนิจนิรันดร์นั่นคือกรรมของเรา ข้าพเจ้าเริ่มคิดถ้าข้าพเจ้าครองราชย์ต่อไป ข้าพเจ้าจะต้องทำสิ่งที่ไม่ดีอีกมากมาย เพื่อรักษาอำนาจ จะต้องกำจัดผู้คนมากขึ้น จะต้องระแวงใจมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการจริงหรือ พุทธศักราช 2209 หลังจากที่ข้าพเจ้าครองราชย์มาได้10 ปี ข้าพเจ้าเริ่มตัดสินใจอย่างจริงจัง แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย ข้าพเจ้ามีพระราชโอรสและพระราชธิดา มีพระมเหสี และเจ้านายมากมาย การที่ข้าพเจ้าสละราชสมบัติ มันจะส่งผลกระทบต่อพวกเขาทุกคน ในคืนหนึ่ง ข้าพเจ้าได้เรียกพระมเหสีองค์หนึ่งที่ข้าพเจ้าไว้วางใจมาพูดคุย ข้าพเจ้าเหนื่อยล้าแล้ว ข้าพเจ้ากล่าวอย่างตรงไปตรงมา พระมเหสีทรงตกใจ พระองค์หมายความว่าอย่างไร ข้าพเจ้าต้องการสละทุกอย่างเพื่อบวช พระนางทรงร้องไห้ แต่พระนางก็เข้าใจ พระนางเห็นว่าข้าพเจ้าเปลี่ยนไปอย่างไรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เห็นว่าข้าพเจ้าหลับไม่ลงในหลายคืน เห็นภาระที่หนักหนาอยู่บนบ่าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะดูแลพระราชโอรสเอง พระนางกล่าว และถ้านี่คือทางที่พระองค์จะพบสันติสุขกระหม่อมขอให้พระองค์ไป คืนนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ข้าพเจ้าสามารถหลับได้อย่างสนิท เช้าวันหนึ่งในเดือนยี่ ข้าพเจ้าได้ประชุมสภาขุนนาง คำแรกที่ข้าพเจ้าออกจากพระโอษฐ์ทำให้ทุกคนในห้องนั้นตกตะลึง เราประสงค์จะสละราชสมบัติ ความเงียบกึกก้อง แล้วก็เกิดเสียงโวยวายขึ้นทันที พระองค์ไม่อาจทรงทำเช่นนี้ได้ เจ้าพระยาคนหนึ่งทูลขึ้น แผ่นดินจะตกอยู่ในความวุ่นวาย อีกคนกล่าว พระราชโอรสยังพระเยาว์เกินกว่าจะทรงครองราชย์ แต่ข้าพเจ้าได้ตัดสินใจแล้ว เราได้เตรียมการทุกอย่างแล้ว พระราชโอรสของเราจะได้รับการดูแลจากสภาผู้สำเร็จราชการ และเมื่อเวลาเหมาะสมราชบัลลังก์จะเป็นของพระองค์ ข้าพเจ้าได้มองไปรอบๆหน้าของขุนนางทั้งหลายบางคนโกรธบางคนกลัวบางคนสับสน การตัดสินใจของเราไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เป็นเพราะเราได้พบกับความจริงแห่งชีวิต อำนาจและตำแหน่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้จิตใจสงบได้ คืนสุดท้ายในฐานะพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้าเดินผ่านห้องโถงต่างๆของพระราชวังอย่างช้าๆ ข้าพเจ้าแตะต้องผนังทองคำที่เคยเย็นชา แต่คืนนี้มันอบอุ่น ข้าพเจ้ามองภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวของกษัตริย์องค์ก่อนๆ ข้าพเจ้าสงสัยว่าพวกท่านจะคิดอย่างไรกับการตัดสินใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าไปในห้องพระบรรทม พระราชโอรสน้อยของข้าพเจ้านอนหลับอยู่อย่างสงบ ข้าพเจ้านั่งข้างๆ และลูบศีรษะของพระองค์เบาๆ ขออภัยที่พ่อไม่สามารถอยู่เคียงข้างลูกได้ตลอด ข้าพเจ้ากระซิบ แต่พ่อหวังว่าวันหนึ่งลูกจะเข้าใจ บางครั้งการปล่อยวางคือความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ข้าพเจ้าถอดพระมหาพิชัยมงกุฎออกวางไว้บนหมอน ครั้งนี้มันไม่หนักอีกต่อไปแล้ว รุ่งเช้าของวันบวช ท้องฟ้ายังมืดอยู่ แต่ข้าพเจ้าตื่นแต่เช้า พระราชพิธีจะเริ่มขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ข้าพเจ้าสวมฉลองพระองค์สีขาวอย่างเรียบง่าย ไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีมงกุฎ เมื่อข้าพเจ้าก้าวออกจากห้อง ข้าพเจ้าเห็นผู้คนมากมายรอคอยอยู่ ข้าราชบริพาร ขุนนางและแม้แต่ราษฎรธรรมดาที่ได้ยินข่าวมา ทุกคนต่างก้มหน้าลงเมื่อข้าพเจ้าเดินผ่าน บางคนร้องไห้ ข้าพเจ้าเดินไปยังวัดพระศรีสรรเพชญ โดยมีขบวนตาม หลังดนตรีบรรเลงอย่างเศร้าสร้อย เมื่อถึงวัดพระสงฆ์หลายร้อยรูปรอคอยอยู่ ข้าพเจ้าคุกเข่าลงในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่พระมหากษัตริย์ พระสังฆราชเริ่มพิธี ผมของข้าพเจ้าถูกโกน จีวรสีเหลืองถูกห่มลงบนบ่า ในขณะที่มีดโกนผมลื่นไถไปบนศีรษะของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นที่หลุดร่วง แต่ภาระหนักทั้งหมดก็หลุดร่วงไปด้วย สัพพปปัสสะอกรณัง เสียงสวดมนต์ก้องกังวาน แล้วมันก็จบ พระเจ้าปราสาททองไม่มีอยู่อีกต่อไป มีเพียงภิกษุธรรมดารูปหนึ่งเท่านั้น วันแรกในฐานะภิกษุมันแปลกมาก ข้าพเจ้าที่เคยมีคนรับใช้นับร้อย ตอนนี้ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ต้องกวาดลาน ต้องบิณฑบาต ต้องล้างบาตรของตนเอง แต่มันก็สงบ เช้าวันหนึ่งข้าพเจ้าเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านเล็กๆ ราษฎรที่เคยคุกเข่าต่อหน้าข้าพเจ้า ตอนนี้ใส่ข้าวสารลงบาตรด้วยความเคารพแบบเรียบง่าย หญิงชราคนหนึ่งมองหน้าข้าพเจ้า ท่านเป็นใครมาก่อน นางถาม ข้าพเจ้ายิ้ม มันไม่สำคัญแล้ว ตอนนี้ข้าพเจ้าเป็นเพียงภิกษุธรรมดา นางยิ้มกว้าง ข้าพเจ้าคิดว่าท่านต้องเคยเป็นใครสักคนที่สำคัญมาก เพราะมีแต่คนสำคัญเท่านั้นที่กล้าทิ้งทุกอย่าง คำพูดของนางทำให้ข้าพเจ้าน้ำตาไหล วันหนึ่งมีผู้มาเยี่ยมข้าพเจ้าที่วัด เป็นเจ้าพระยาองค์หนึ่งที่เคยใกล้ชิดกับข้าพเจ้า ท่านคุกเข่าลง แม้ข้าพเจ้าจะบอกว่าไม่จำเป็น ข้าพเจ้ามาเพื่อสารภาพความผิด ท่านกล่าว ข้าพเจ้าเคยคิดว่าพระองค์ทรงอ่อนแอ ทรงทอดทิ้งหน้าที่ แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าเห็นแล้ว เห็นอะไร ข้าพเจ้าถาม ข้าพเจ้าเห็นความกล้าหาญที่แท้จริง การปล่อยวางสิ่งที่ทุกคนต้องการ มันยากกว่าการต่อสู้ในสงครามหลายเท่า พระองค์ได้สอนพวกเราว่าแม้แต่กษัตริย์ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาและทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตนเอง ข้าพเจ้าเงียบไปสักพัก ข้าพเจ้าไม่ได้คิดว่าจะสอนใคร ข้าพเจ้าแค่ทำในสิ่งที่จิตใจบอก และนั่นแหละคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านกล่าว แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะราบรื่น หลังจากที่ข้าพเจ้าสละราชสมบัติ กรุงศรีอยุธยาได้เผชิญกับความไม่แน่นอนทางการเมือง ขุนนางบางกลุ่มพยายามแย่งชิงอำนาจ บางกลุ่มต้องการให้ข้าพเจ้ากลับไปครองราชย์ มีข่าวลือว่ามีการวางแผนจะบังคับให้ข้าพเจ้าสึก คืนหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ยินเสียงกระซิบข้างนอกกุฏิ มีคนกำลังวางแผนบางอย่าง ข้าพเจ้าไม่ได้กลัวแต่ข้าพเจ้าเสียใจ เสียใจที่แม้แต่ในวัด แม้แต่เมื่อข้าพเจ้าได้ปล่อยวางทุกอย่างแล้ว อำนาจยังคงตามหลอกหลอนข้าพเจ้า เช้าวันรุ่งขึ้น ข้าพเจ้าได้เรียกเจ้าอาวาสมาพูดคุย ข้าพเจ้าต้องการย้ายไปวัดอื่นวัดที่ห่างไกล วัดที่ไม่มีใครรู้จักข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากล่าว เจ้าอาวาสเข้าใจทันที ข้าพเจ้ารู้วัดหนึ่งในป่าลึกห่างจากพระนคร เจ้าอาวาสที่นั่นเป็นพระผู้มีวิปัสสนาสูง ท่านจะดูแลท่านได้ ขอบคุณ ข้าพเจ้ากล่าว ข้าพเจ้าต้องการเป็นภิกษุธรรมดาจริงๆ ไม่ใช่อดีตกษัตริย์ที่ทุกคนจับตามอง รุ่งเช้าวันรุ่งขึ้น ข้าพเจ้าเดินทางออกจากพระนครมีเพียงบาตรและจีวร ข้าพเจ้าเดินผ่านหมู่บ้าน ผ่านทุ่งนา ผ่านป่าไม้ ยิ่งเดินห่างจากพระนครมากเท่าไหร่ ข้าพเจ้าก็ยิ่งรู้สึกเบาบางขึ้นเท่านั้น หลายวันผ่านไป ข้าพเจ้าเดินคนเดียว บางครั้งมีชาวบ้านใส่บาตร บางครั้งข้าพเจ้านอนในป่า ฟังเสียงแมลงและนกกางเขนร้อง ข้าพเจ้าไม่เคยรู้สึกอิสระขนาดนี้มาก่อน ในคืนหนึ่ง ข้าพเจ้านั่งพักใต้ต้นโพใหญ่ มองดูดวงดาวที่เต็มท้องฟ้า ข้าพเจ้านึกถึงคืนที่ข้าพเจ้านั่งมองดาวจากหน้าต่างพระราชวัง เป็นดวงดาวเดียวกัน แต่ตอนนี้มันดูสวยกว่าเหลือเกิน นี่แหละคือสิ่งที่ข้าพเจ้าตามหา ข้าพเจ้ากระซิบกับตัวเอง เสรีภาพที่แท้จริง หลังจากเดินทางหลายวัน ข้าพเจ้าก็มาถึงวัดที่เจ้าอาวาสบอก มันเป็นวัดเล็กๆ มีกุฏิแค่ 5-6 หลังตั้งอยู่ริมธารน้ำใส รายล้อมไปด้วยป่าไม้ใหญ่ พระเถระผู้เฒ่าแก่ออกมาต้อนรับ ดวงตาของท่านเป็นประกายแห่งปัญญา ข้าพเจ้ารอท่านอยู่ ท่านกล่าวด้วยรอยยิ้ม ท่านรู้ว่าข้าพเจ้าจะมา ข้าพเจ้าประหลาดใจ ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะเป็นใคร แต่ข้าพเจ้ารู้ว่าจะมีผู้ที่แบกภาระหนักมาถึงที่นี่เพื่อปลดวางมัน ท่านพาข้าพเจ้าเข้าไปในวัด ทุกอย่างเรียบง่าย ไม่มีทองไม่มีเงิน มีเพียงศาลาเล็กๆกุฏิไม้ไผ่และความสงบ ที่นี่ พวกเราไม่ถามถึงอดีต ท่านกล่าว เรามีแค่ปัจจุบันขณะเท่านั้น ท่านพร้อมหรือยังที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ ข้าพเจ้าคุกเข่าลงไหว้ท่านอย่างจริงใจ ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเรียนรู้ ชีวิตในวัดป่านั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ทุกเช้าข้าพเจ้าตื่นตั้งแต่เวลาตี 4นั่งสมาธิ ทำวัตรเช้า แล้วออกบิณฑบาตในหมู่บ้านเล็กๆใกล้ๆ ชาวบ้านไม่รู้ว่าข้าพเจ้าเคยเป็นใคร พวกเขาปฏิบัติกับข้าพเจ้าเหมือนภิกษุธรรมดา วันหนึ่งพระเถระพาข้าพเจ้าไปนั่งสมาธิริมธารน้ำ จงฟังเสียงน้ำไหล ท่านกล่าว น้ำไม่เคยต่อสู้กับหิน มันไหลผ่านไป ไหลไปรอบๆ น้ำไม่ยึดติดกับที่ใดที่หนึ่ง ข้าพเจ้านั่งฟังเสียงน้ำหลายชั่วโมงค่อยๆ ข้าพเจ้าเริ่มเข้าใจชีวิตก็เหมือนน้ำไหล มันไม่คงที่ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การยึดติดกับอำนาจ ตำแหน่ง ยศศักดิ์ มันเหมือนการพยายามกอบน้ำไว้ในมือ ท่านเข้าใจแล้วใช่ไหม พระเถระถาม ครับ ข้าพเจ้าตอบ ข้าพเจ้าพยายามกอบน้ำไว้ในมือเกือบทั้งชีวิต และมันก็รั่วไหลออกไปตลอด ตอนนี้ข้าพเจ้าปล่อยให้มันไหลไป ท่านยิ้ม นั่นแหละคือความหลุดพ้น หลายปีผ่านไป ข้าพเจ้าอยู่ในวัดป่าอย่างสงบสุข แล้ววันหนึ่งมีขบวนใหญ่เดินทางมาถึงวัด พระราชโอรสของข้าพเจ้าที่บัดนี้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ใหม่แล้วได้เสด็จมา ข้าพเจ้าเห็นพระองค์จากระยะไกล พระองค์เติบโตขึ้นมากแล้ว ทรงสวมฉลองพระองค์อันหรูหรา ทรงมีราชอิสริยศ พระองค์เสด็จเข้ามาในวัดแล้ว ทอดพระเนตรเห็นข้าพเจ้า เวลาหยุดนิ่ง พระองค์ทรงเดินเข้ามาใกล้แล้วทรงคุกพระชานุลง ไม่ใช่ในฐานะกษัตริย์ แต่ในฐานะพระราชบุตร พ่อ พระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงสั่นเครือ ข้าพเจ้าไม่ใช่พ่อของท่านอีกต่อไป ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนุ่มนวล ข้าพเจ้าเป็นเพียงภิกษุธรรมดา ไม่ พระองค์ตรัส พ่อจะเป็นพ่อของข้าพเจ้าเสมอ และข้าพเจ้ามาที่นี่ เพื่อขอบคุณพ่อ ขอบคุณเพื่ออะไร ข้าพเจ้าประหลาดใจ ขอบคุณที่สอนข้าพเจ้าว่า ความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดครองอำนาจ แต่คือการรู้จักเมื่อไรควรจะปล่อยมันไป พ่อได้สอนข้าพเจ้าว่า แม้แต่กษัตริย์ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาและสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีใจที่สงบไม่ใช่ตำแหน่งหรือศักดิ์ น้ำตาไหลลงมาตามแก้มของข้าพเจ้า เราได้พูดคุยกันนานหลายชั่วโมง พระราชโอรสของข้าพเจ้าเล่าถึงการปกครองราชอาณาจักร ทรงเล่าถึงความท้าทาย ปัญหา และความกังวล บางครั้งข้าพเจ้ารู้สึกหนักใจมาก พระองค์ตรัส ความรับผิดชอบมันหนักหนาเหลือเกิน ข้าพเจ้ายิ้ม ข้าพเจ้าเข้าใจดี เพราะข้าพเจ้าเคยอยู่ในตำแหน่งนั้น แต่ข้าพเจ้าจะบอกสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเรียนรู้ได้ จงอย่าให้ตำแหน่งกำหนดตัวตนของท่าน ท่านเป็นมากกว่าตำแหน่ง มากกว่ามงกุฎ แต่ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ พระองค์ตรัส ใช่ แต่ท่านยังเป็นมนุษย์ก่อน จงใช้ชีวิตด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่หน้าที่ จงฟังราษฎร จงเห็นอกเห็นใจ และที่สำคัญจงอย่าลืมว่าอำนาจเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย พระองค์ทรงพยักพระเศียร ข้าพเจ้าจะจำไว้ ก่อนเสด็จกลับพระองค์ทรงถาม พ่อเสียดายบ้างไหม เสียดายอำนาจความรุ่งโรจน์ทุกอย่างที่พ่อเคยมี ข้าพเจ้ามองไปที่ท้องฟ้าแล้วตอบ ไม่เลย ข้าพเจ้าเสียดายแค่ว่าทำไมไม่ทำแบบนี้เร็วกว่านี้ หลังจากพระราชโอรสเสด็จกลับ ข้าพเจ้าได้คิดถึงผลกระทบของการตัดสินใจครั้งนั้น การที่ข้าพเจ้าสละราชสมบัติมันไม่ได้เป็นเพียงการตัดสินใจส่วนตัว มันกลายเป็นสัญลักษณ์ ข้าพเจ้าได้ยินว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับข้าพเจ้าแพร่สะพัดไปทั่วราชอาณาจักร บางคนเรียกข้าพเจ้าว่าเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอ บางคนว่าเป็นผู้กล้าหาญ แต่ที่สำคัญที่สุดมันเปิดทางเลือกใหม่ มันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ผู้ที่มีอำนาจสูงสุด ก็สามารถเลือกเส้นทางอื่นได้ ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับตำแหน่งจนตาย ในยุคต่อๆมาจะมีกษัตริย์อีกหลายพระองค์ที่เลือกบวช บางพระองค์ชั่วคราว บางพระองค์ถาวร และข้าพเจ้าภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้าแก่ตัวลง กายภาพอ่อนล้า แต่จิตใจสงบกว่าที่เคยเป็นมา ข้าพเจ้ารู้ว่าวันสุดท้ายกำลังใกล้เข้ามา เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน ข้าพเจ้ารู้สึกว่าร่างกายอ่อนล้ามาก พระเถระผู้เป็นอาจารย์ของข้าพเจ้ามานั่งข้างๆ ถึงเวลาแล้วใช่ไหม ข้าพเจ้าถาม ท่านพยักหน้า ท่านพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ข้าพเจ้ายิ้ม ข้าพเจ้าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว เคยเป็นกษัตริย์ เคยเป็นภิกษุ เคยมีอำนาจ และเคยปล่อยวางมัน ข้าพเจ้าเรียนรู้ทุกอย่างที่ต้องเรียนรู้ ภิกษุทั้งหลายในวัดมารวมตัวกัน พวกเขาสวดมนต์รอบๆข้าพเจ้า ข้าพเจ้านั่งในท่านั่งสมาธิ ปิดตา และเริ่มนึกถึงชีวิตที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเห็นภาพพระราชวังอันงดงาม เห็นใบหน้าของคนที่ข้าพเจ้ารัก เห็นวันที่ข้าพเจ้าสละราชสมบัติ เห็นวัดป่าแห่งนี้ และแล้วข้าพเจ้าก็ปล่อยวางทุกอย่าง เมื่อข่าวการมรณภาพของพระเจ้าปราสาททองแพร่สะพัดไปทั่วราชอาณาจักร ผู้คนจากทุกคนทุกแห่งต่างมาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันเสด็จมาด้วยพระองค์เอง นำขบวนขุนนาง ข้าราชการ แต่ที่น่าประหลาดใจคือมีราษฎรธรรมดามาจำนวนมากมายมหาศาล ชาวนา คนเร่ร่อน พ่อค้าแม่ขาย ทุกคนต่างมาส่งพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้าย พวกเขาไม่ได้จำพระองค์ท่านในฐานะกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ แต่จำในฐานะผู้ที่กล้าปล่อยวางทุกอย่างเพื่อตามหาความจริง ท่านสอนพวกเราว่าอำนาจไม่ใช่ทุกอย่าง หญิงชราคนหนึ่งกล่าว ท่านสอนว่าการเป็นมนุษย์ที่ดีสำคัญกว่าการเป็นกษัตริย์ เมื่อเปลวไฟลุกโชติช่วงทุกคนต่างเงียบงัน แล้วมีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วท้องฟ้า และนี่คือเรื่องราวของข้าพเจ้าเรื่องราวของการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง หลายร้อยปีผ่านไป คนยังคงเล่าถึงพระเจ้าปราสาททอง ไม่ใช่เพราะท่านเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ แต่เพราะท่านกล้าที่จะเป็นมนุษย์ธรรมดา ท่านได้สอนบทเรียนสำคัญ ความกล้าหาญที่แท้จริงคือการรู้จักปล่อยวาง อำนาจไม่ได้กำหนดคุณค่าของเรา ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเองแม้แต่กษัตริย์ สันติภาพภายในสำคัญกว่ายศศักดิ์ภายนอก วันนี้เมื่อคุณเดินผ่านซากพระราชวังโบราณของอยุธยา คุณอาจจะนึกถึงเรื่องราวนี้ และอาจจะถามตัวเองว่าสิ่งใดในชีวิตของฉันที่ฉันยึดติดมากเกินไป อะไรคือสิ่งที่ฉันควรปล่อยวางเพื่อจะได้พบกับสันติสุข นั่นคือมรดกที่แท้จริงของพระเจ้าปราสาททอง ไม่ใช่พระราชวังหรือพระมหาพิชัยมงกุฎ แต่เป็นการเตือนใจว่าบางครั้งการปล่อยวางคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จุดเปลี่ยนแห่งประวัติศาสตร์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในสนามรบหรือในหอประชุมใหญ่เท่านั้น บางครั้งมันเกิดขึ้นในใจของคนคนเดียว ในขณะที่เขาตัดสินใจเลือกสันติสุขแทนอำนาจ เลือกความจริงแทนตำแหน่ง เลือกที่จะเป็นตัวเองแทนที่จะเป็นสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง พระเจ้าปราสาททองได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไทย ไม่ใช่ด้วยการทำสงคราม ไม่ใช่ด้วยการสร้างอาณาจักร แต่ด้วยการยอมสละทุกอย่างเพื่อพบตัวเอง และนั่นคือบทเรียนที่ยังคงมีความหมายจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของพระเจ้าปราสาททอง ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องเล่า เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจในตัวท่าน ฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อการศึกษานะครับ ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ